สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับพาวอีกแล้วนะ
มาจากคอกแล้วก็นำไปเลี้ยงตามพื้นที่ป่าสาธารณะ
หลังจากหายไปไม่รู้กี่เดือน
และก็ตามลำห้วยใกล้หมู่บ้าน โดยทั้งหมู่บ้านนั้นมีกระบือรวมกันกว่า
วันนี้พาวจะมาทำงานอาร์ตอีก
97 ตัวและมีชาวบ้านที่เลี้ยงกระบือไม่ต่ำกว่า
บ้างนะ วันนี้พาวจะมาทำ
40 ครอบครัวนะครับ
เราจะมาทำ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์กระบือเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูแล้วก็ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยมีโอกาสเข้าไปเที่ยวชม
การ์ดสำหรับ วันเกิดของใครสักคนก็ได้ ด้วย ชวิ
แล้วก็ศึกษาวิถีชีวิตของคนเลี้ยงกระบือได้ฟรีแบบทุกๆวันด้วยนะครับ
งปากกากากเพชร แล้วก็ ชวิงกระดาษนี่คืออุปกรณ์ที่เรามีแค่นี้แหละ
นายสมหมายโคตรพันธ์อายุ 68 ปี ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงกระบือบ้านดวยเขาบอกว่า
เริ่มแรกเราต้องพับครึ่งก่อน
ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับมีอาชีพทำนาจึงมีการเลี้ยงกระบือเอาไว้เพื่อใช้แรงงานตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
สูตรเดิมทุกที พับด้านไหนก็ได้แล้วแต่เรา
และก็มีการเลี้ยงขยายพันธุ์มานะครับจนถึงปัจจุบัน
โอ้ยครั้งนี้พับไม่ค่อย
โดยมีชาวบ้าน ไว้เพื่อใช้แรงงานเท่านั้น แต่ว่าปัจจุบันวิถีชีวิตนั้นเปลี่ยนไปครับเมื่อมีเครื่องจักรเข้ามาแทน
ปึ๊บ นี้ ก็ได้นี้
จึงไม่มีการใช้แรงงานจากกระบือในการไถนา แต่ก็ยังคงมีการเลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นการเป็นรายได้ และที่สำคัญนะครับนับว่าเป็นการอนุรักษ์พันธุ์กระบือเอาไว้
โอตอบจริง ขั้นตอนต่อไปเราก็แต่งหน้าก่อนเลย พลิกด้านนี้นี้ให้มันดูสวยงาม
นี้นะครับเราต้อง
แล้วก็
ไปเจาะลึก
เราก็เปิดปากกา
ของ
ไม่ใช่สิ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพัก
ปากกากากเพชรของเรานะเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นสีเมจิกธรรมดาก็ได้
ครู่ช่วงหน้ายังคงมีข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามรับชมกันอีกรอบทิศ
วันนี้ ขอพรีเมียมนิดนึง ขอใช้สีอะไรดี เอาสี เอาสีม่วงก่อนแล้วกัน โอเคเริ่มแรกก็ตกแต่งก่อนเลย จะเขียนว่าอะไรก็ได้แต่พอขอไม่เขียน สมมติเราจะวาดสมมติว่าเราจะทำเซอร์ไพรส์พ่อ แล้วก็วาดรูปพ่อกับ แล้วเราก็วาดรูปพ่อกับเราไง สมมติว่าแบบจะวาดรูป แบบไม่ใช่สมมติสิ แต่วันนี้พอจะมาทำรูปพ่อกับพราว เริ่มแรกก็ต้องวาดพ่อก่อนเลย แต่งสีดีกว่า ช่างเถอะ เริ่มแรกวาดพ่อก่อน นี่ วาดใครก็ได้นะตามใจเพื่อนๆเลย พาว่า พ่อ พ่อสอง พ่อสามพ่อสี่ แล้วขอพ่อแป๊บ จิ๊บสมมติว่าพ่อเป็นนักมายากลนะ นี่พ่อเป็นนักมายากลแล้วเย่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บใส่เนคไท มือ หนึ่งมือ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ นี่ ต่อนี้ จึ๊บนี้ สมมติว่าพ่อกำลังถือหมวก กำลังจะแสดงโชว์อะไรสักอย่าง ซึ่งพ่อเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำ
กลับมาติดตามรอบทิศถิ่นไทยในช่วงที่ 2 กันต่อนะครับคุณผู้ชมยังคงอยู่กับผมหนึ่งเปาราชจากไทยบ้านจากติดตามพุ่มพวงครับ
งง ทำอะไรก็ไม่รู้ ทำไปเถอะ
เริ่มต้นในช่วงนี้นะครับ เราไปดูการแก้ไขปัญหาร้านค้ารุกล้ำพื้นที่ริมถนนสายเอเชียในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จึ๊บนี้ นี่ได้แล้วพ่อเป็นนักมายากล
และเขตติดตาม
ป๊าป๊าซูมหน่อย
กว่า 100 ร้านค้าครับซึ่งผู้รับผิดชอบนะครับต่างก็มีการทยอยรื้อถอน
นี่เห็นไหม
เนื่องจากว่าขัดข้อกฎหมายมีบางร้านนะครับต้องปรับผังเป็นสีตู้เย็น
นี่เห็นไหม นี่ ต่อไป
คมนี้ส่วนจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานเลยครับ
ก็วาดเท้านี่พาวาดไม่เก่งเท่าไหร่ ต่อไปก็เป็น
ร้านค้ากว่า 10 แห่งริมถนนสายเอเชียจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปจรดเขตติดต่อจังหวัดอ่างทอง
พาเองตัวเล็กๆหน่อย พาวาดผู้หญิงก็พอถนัด
ซึ่งมีกว่า 100 ร้านค้า
แต่พาชอบวาดผู้หญิง
ประกอบด้วยร้านโรตีร้านขายตุ๊กตาและร้านขายผลิตภัณฑ์โอท็อป
วันนี้พาใช้สีม่วงอย่างเดียวเลยลองเปลี่ยนสีช่างมัน
ซึ่งในเขตอยุธยาได้ทยอยรื้อไปแล้วบางส่วนยังคงเหลืออีก 49ร้านค้า
น่ารักน่าชัง
ขอผ่อนผันไปจนถึงวันที่
ตรงไหนเนี่ย
31 พฤษภาคมนี้
ตรงไหนเนี่ย
เนื่องจากปฏิบัติผิดข้อกฎหมายการรุกล้ำพื้นที่ ซึ่งก่อนหน้านี้จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตกลงทำความเข้าใจกับร้านค้าดังกล่าว ขณะเดียวกันมีบางส่วนขอผ่อนผันไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ ล่าสุดมีภาคเอกชนบางราย เสนอให้ร้านโรตีเข้าไปขายในพื้นที่ พร้อมตั้งเป็นโซนโรตีอยุธยา จากนั้นจังหวัดจะหาพื้นที่รังวัดให้ครบทุกร้าน เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบ
นี่มันจะวิ่งวิ่งวาดขา
ร้านค้าที่อยู่ติดกับทางหลวงนะครับ
ขาสั้นๆหน่อย
ที่ต้องรื้อถอนออกภายในวันที่
นี่
31
สมมติว่าพ่อยืนเวทีอยู่แล้วก็วาดเวที
พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ฉะนั้นในช่วงราววันที่
แต่ไม่มีคน
1 มิถุนายน
เวทีแต่ไม่มีคน
ที่จะถึงเนี่ยร้านค้าทุกร้านค้าจะต้องรื้อถอนออกไปแล้วนะครับ
เวที
ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยผู้บังคับการ
นี่อย่างงี้ วาดตัวเองเสร็จ
ผู้ ประชุมในวันนี้ตั้งแต่
นี่วันนี้วาดแขนแบบขี้เกียจ
ให้ความร่วมมือให้เป็น
เห็นเปล่าวาดแขนแบบขี้เกียจ
ที่ได้ ร้าน
โอ้โห
นะครับ ซึ่งในครั้งต่อไปก็จะ
ต่อไปแล้วก็สมมติว่าพ่อได้ออกเวที
ในเขตพื้นที่ของ
ดังๆนี้
จังหวัดอ่างทองก็คือเขตอำเภอนครหลวงอำเภอ
มีกล้องจับภาพ
นครมหาราชซึ่ง
พ่อกำลังเล่นมายากลเสกกระต่ายซึ่งพ่อยังไม่เสกกระต่าย
ก็จะใช้ มาตรการและก็
โดยเฉพาะ
ความเห็นอกเห็นใจและความเป็นมิตรไมตรีของภาคเอกชน
จริงๆอ่ะ พ่ออยากซ้อมพ่อเรา เล่นมายากลให้ฉันได้แล้ว
ได้เข้ามาให้ความร่วมมือกับภาครัฐ จัดโซนขายโรตีให้ในพื้นที่ของตนเอง เนื่องจากเห็นภาพรวมของจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเมืองมรดกโลก
กล้องนี้
ครับผมก็มีพื้นที่ส่วนในการ
ป่านนี้รวยแหลกเลย
ที่จะ
จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
รับร้านโรตี
นี่อย่างนี้
ของ
<laughs> วาดกล้องน่าเกลียดมากอ่ะ
ร่วมมือ
น่าเกลียดอย่างแรง ต่อไปเราก็จะวาดไฟ
ในเรื่องของ พื้นที่ที่พอใจนะส่วนเรื่องป้ายเนี่ย
โอ้มาขอเปลี่ยนสีบ้าง
เราก็จะทำให้
ต่อไปสีไซส์สีแดง
ดูสวยงามเป็นมาตรฐานของจังหวัดด้วย
ไซส์สีแดงเนี่ยนะ ใช้สีแดงโอเค
ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องบางส่วนนะครับให้เขาอยู่ได้ทั้ง
นี่ไฟอย่างนี้
เขาทั้งเราครับเราก็
มีมา อย่างนี้
จะดูประมาณนั้นครับ
จับไปที่พ่อ
แต่จังหวัดเราจะได้
ต่อไปก็ใช้สีน้ำเงิน
ดูดีนะครับเพราะจังหวัดเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับแต่ปัจจุบันนี้
ตรงนี้บ้าง
บ้านก็หลายถ้าเห็น
สีน้ำเงินไม่ค่อยวิ่งเท่า
บ่อยก็เกิดขึ้นบ่อยครับ
ไหร่ เสียดายจุง
ก็อยากจะมีส่วน ร่วม
ส่งพี่หนูทำไมเนี่ย
ความเป็นมา สู่เรียบร้อยของป้ายเมืองกับการทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกัน
What the
นอกจากจะทำให้เราภาคภูมิใจแล้ว ยังไปกระ หลบในสายตาของชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่
อย่างนี้ งี้ เสร็จ
และภาพรวมของประเทศอีกด้วย
นี่ข้างหน้า แค่ทำก็ทำนานจะตายอยู่แล้ว
นิตยา หิรัญประดิษฐ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรี
นาทีละหน้า หนึ่งหน้าสองหน้า สามหน้า สี่หน้า 4 นาที สรุปดีมากเลยยายพราว
เช่นเคยครับก็ยังคงมีประเด็นข่าวอื่น
เปิดหน้ากลางมา ตกแต่งหน้าต่อ จะตกแต่งเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่ นั่นแหละ นี้ ใช้สีเหลืองบ้าง สีเหลืองนี่เหมือนสีทองจะตายอยู่แล้ว
อำเภอสหัสขันธ์เปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรสุขภาพ
ใช้สีแดง
ว้าว เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและกระตุ้น
ไม่เอาดีกว่า
ตามนโยบายรัฐบาล
ใช้สีมุกแล้วกัน ไม้ตายออกมา
จัดขึ้นที่ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ไอ โอ้เริ่มไม่มุกละไอ
ตำบลโนนบุรี
ไป
สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เลิฟ
สำคัญได้แก่การ
เลิฟสีแดง
โอท็อปสินค้าเกษตรนิทรรศการฐานเรียนรู้การเกษตรผสมผสาน
ต่อไปก็ใช้สีเหลือง
ป่าอำเภอสหัสขันธ์จะได้ชมราซี่ไดโนเสาร์ที่พิพิธภัณฑ์สิรินธร
ไม้ แดด
การแสดงที่สวยงาม
แดดใช้สีเขียว
ภาพที่สวยงาม
สีเขียวมันไม่
เทพลีลา
เสียดายไม่เป็นไร
ลำปาวซึ่งเป็นสะพานข้ามน้ำจืดยาวที่สุดในประเทศไทยร่วมทำตักบาตรนุ่งซิ่นนั่งสาตักบาตรเก้าวัดบนถนนสายไดโนโรส
นี่เสร็จแล้วน่ารักโอ้ย เรียบร้อย แทนแทนสวัสดีค่ะ เฮ้ย ยังไม่จากไป
ต้องชมตลาดคนเดินวิถี
ทำไมวาดรอยต่อดีอ่ะ
โขงจังหวัดเลยซึ่งเป็นที่
ต่อไปวาดตัวเอง แล้วกันตัวเองขอใช้สีเหลือง
เริ่มตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาตั้งแต่ตอน
หน้าใหญ่อย่างแรง
นักท่องเที่ยวจะได้
หน้าใหญ่อย่างแรงเลยน่าเกลียดอ่ะ
ของวางขายข้างทาง
ใช่ไหม อนาคตยังมีอยู่ อนาคตมันเปลี่ยนแปลงกันได้ โดเรมอนบอก
ทั้งข้าว
มั้ง
กุ้งเสียบและเมี่ยงนอกจากสินค้าเกษตรแล้วยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปเช่นถั่วคั่วทรายขนมจากกล้วย
เริ่มจะอยากเลิกวาดแล้วนะ
แก้ว
วาดหน้าตาตามสูตรเดิมของเรา วาดผมก่อน วาดค่อยวาดหน้าทีหลัง
ผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็วาดคอ
เปิดตลาดนกน้ำ
วาดตัว วาดตัว
โหนดนาเล
วาดตัวตัวสั้นๆก็พอ กระโปรงยาวๆสวยดี
และฟื้นฟูอุทยานนกน้ำภูขุด
ไม่ตายออกมา
ที่สวยงามให้คึกคักดังเดิมซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดสงขลาที่ว่า
โยโย่ โยเหนื่อยแล้วนะโยโย่
เพลินใจเมืองใหญ่สอง
โอ้ยลืมวาดแขนไม่มีแขนอยู่ตั้งนานก็ไม่บอกเนาะ
มีการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านและผลิตภัณฑ์ในคาบสมุทรสงขลา
น้ำตาลรถ
เอาไปเอาเสื้อน้ำตาลโหนดมาจากไหน
การจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป
น้ำตาลตะโนดที่ไหนมาจากรายการ
ถึงหรือไม่รายการนี้
วัฒนธรรมยะลาจัดการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
ถึงอะไรอะย่า
รายการเพลง
เพลงอะไรอะนิยายสวรรค์ใช่ปะ
ชิงช้าสวรรค์
ยายใคร
กลาง งานประกวดลูกโชว์และงานกาชาดจังหวัดยะลา การประกวดครั้งนี้มีกำนันสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมประกวดถึง 18 คน
ตัวเองเสร็จ
โดยทางคณะกรรมการจะคัดเลือกผู้
ต่อไปก็ป๊าป๊าเสร็จละ
8 คนเพื่อขึ้นเวทีประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
เอาจริงๆไม่เรียกป๊าป๊าหรอกเรียกพ่อ
ประกวดระดับโลก ที่ 1 มิถุนายนนี้
จะนะคะแกไอ้สีฟ้า แกไม่วิ่งเลยสักนิด
และในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับเพื่อไปดูฟาร์มเพาะพันธุ์กวางขนาดใหญ่ครับที่ได้รับการเพาะพันธุ์มามากกว่า
พ่อหน้าเล็กกว่าลูกอีกเป็นไปได้เหรอนั่น เบื่อแล้วเบื่อแล้ว ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเบื่อแล้ว
35 ปีโดยเจ้าของฟาร์มนะครับเขาเป็น